การย้ายถิ่นฐานอาจเป็นหนทางก้าวสู่ชีวิตที่ดีกว่าของใครหลายคน แต่สำหรับแรงงานต่างชาติในฝรั่งเศส พวกเขากำลังเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงที่ไม่อาจรู้ได้ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อใด ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สภาผู้แทนราษฎรฝรั่งเศสมีมติ สองร้อยเจ็ดสิบ ต่อ สองร้อยหกสิบห้า เสียง ปฏิเสธร่างกฎหมายคนเข้าเมืองที่เสนอโดยประธานาธิบดีเอ็มมานูเอล มาครง โดยร่างกฎหมายดังกล่าวจะทำให้สามารถเพิกถอนใบอนุญาตทำงานของชาวต่างชาติ และเนรเทศออกนอกประเทศได้ในกรณีที่มีพฤติกรรมไม่สอดคล้องกับค่านิยมของฝรั่งเศส อย่างไรก็ตาม การปฏิเสธครั้งนี้ไม่ได้ทำให้ร่างกฎหมายถูกล้มเลิกแต่อย่างใด ซูเลมาเน่ แบรี ผู้อพยพชาวกินีวัย ยี่สิบ ปี เป็นหนึ่งในแรงงานต่างชาติที่พบว่าสถานการณ์ในฐานะคนงานที่ไม่มีใบอนุญาตกลายเป็นเรื่องยากลำบากขึ้นเรื่อยๆ จากประเด็นการเนรเทศผู้อพยพที่กลายเป็นเรื่องกังวลใจของแรงงานจำนวนมาก
En fait, euh, c'est un métier qui me passionne parce que déjà, moi, j'aime euh, me lever tôt. Le fait de travailler, c'est un travail de nuit, en plus, c'est un travail manuel. Moi, j'aime, j'aime sentir euh, la pâte. Du coup, c'est pour cela que j'ai choisi la boulangerie. Pour moi, c'est l'un des meilleurs métiers au monde.
หนุ่มชาวกินีรายนี้กำลังเผชิญกับคำสั่งส่งผู้ร้ายข้ามแดนจากตำรวจฝรั่งเศส ซึ่งปฏิเสธคำร้องขอใบอนุญาตทำงานของเขาถึงสองครั้ง ด้านนายจ้างยื่นคำร้องทางออนไลน์ เรียกร้องสิทธิ์ให้แบรี่อยู่ในฝรั่งเศส โดยระบุว่าผู้อพยพเป็นทรัพยากรที่มีค่า และฝากความหวังไว้กับคำมั่นสัญญาของรัฐบาลประธานาธิบดีมาครง ที่จะจัดระเบียบแรงงานที่ไม่มีเอกสารอนุญาตทำงานในกลุ่มอาชีพที่ขาดแคลน ให้กลายเป็นเรื่องถูกต้องตามกฎหมาย
Pendant deux ans, euh, on s'est battu euh, devant les tribunaux, mais finalement sans jamais parler du parcours exemplaire euh, de Monsieur Barry, tout, en parlant de ces questions très techniques euh, d'état civil, et à mon sens sans avoir été entendu par, euh, par les tribunaux. Hein. Donc euh, voilà, un pourvoi euh, devant le Conseil d'État est envisagé. Euh, c'est
ทั้งนี้ ร่างกฎหมายคนเข้าเมืองเป็นกุญแจสำคัญที่มาครงพยายามแสดงให้เห็นว่าเขาเข้มงวดมากขึ้นในประเด็นทางกฎหมายและความสงบเรียบร้อย ขณะเดียวกันนี่ยังเป็นการเปิดประตูต้อนรับแรงงานต่างชาติที่สามารถช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจฝรั่งเศสได้ด้วย